มิโน อุป
อุปชิตวานิรุชันติ
จิต จันติ
เตสังอุปสโมสุโข
อุป สัม อนิจจ
นิจจาวัต
วัต
สังขาราอุปาทวยธัมมิโน
สังขา ทวย อุป
อุป ชิต
จิต
วานิรุชันติ เตสังอุป
เตสัง ปสมโม
สโมสุโข
อนิจจาวัต
วัต สังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปชิตวานิรุชันติ เตสังอุปสโมสุโข
ก็ขอเจริญพร ทุกท่านที่ มีวิถีแบบชาวพุทธ วิถีของชาวพุทธเนี่ย เป็นวิถีที่ไม่ลืมอดีต แล้วก็ไม่ทิ้งอนาคต กำหนดทำหน้าที่ปัจจุบันให้ถูกต้อง อดีตเป็นเครื่องเตือนใจเรา ว่าเราเป็นผู้มี อดีตเป็นที่รับรอง ในความเป็นเรานี้ แล้วเราจะทำอะไรกับอดีตล่ะ เมื่อนึกถึงท่านก็เท่ากับว่าได้ เตือนเราไม่ประมาท คำที่พระบังสกุลอนิจจาวัตสังขารา บอกเราว่าสังขารเนี่ย มันไม่เที่ยง สังขารที่ประกอบขึ้นด้วยกายด้วยวาด้วยร่างกายวาจาใจเนี่ยมันไม่เที่ยง สอนอย่าให้เราประมาทอย่าคิดว่าพรุ่งนี้เป็นวันที่สำคัญของเรา วันนี้แหละ อุปาทวยธรรมิโน มีการเกิดขึ้น เป็นธรรมดา เมื่อเกิดขึ้นเนี่ย เราต้องดูการเกิดที่มันเกิดกับเราในขณะนั้น เกิดขึ้นในฐานะของ ผู้ที่ ประกอบด้วยกายวาจาใจนี่ก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่น่าห่วงก็คือการเกิด กายสังขารวจีสังขารมโนสังขาร มันเกิดได้ทุกนาที เกิดแล้วมันก็ดับอุปัชชิตวานิรุชันติเกิดแล้วมันดับ ทีนี้การเกิดการดับ ก็เท่ากับว่าเราเนี่ย ได้อาศัยส่วนนี้เพื่อ คอยระวัง ตรงสุดท้ายว่าเตสังวูปัสสโมสุโข การรู้จักระงับ กายสังขารให้ระงับลง วจีสังขารระงับลง มโนสังขารให้ระงับลง ที่ระงับเพื่ออะไรล่ะ เตสังวูปัสสโมสุโข ระงับแล้วเราเนี่ย ประตูมะม่วงที่ไหนอ่ะ โอ้ น่าอนุโมทนา เตสังวูปัสสโมสุโข หมายความว่าเรา ดูกายสังขารเนี่ย ให้มันชัดขึ้น ว่ามันเปลี่ยนอยู่ทุกขณะ ที่เราเปลี่ยนไปเพื่ออะไร เปลี่ยนเพื่อจะบอกว่า กายนี้ ต้องเป็นกายที่ไม่ โหดร้าย ไม่มือไว ไม่ใจเร็ว หรือถ้าพอเราตั้งสติว่ากายระงับได้ เราก็กลายเป็นผู้เตสังวูปสโมสุโขทางกาย ทางวาจา ถ้าเราไม่ระวังสังขารที่ปรุงทางวาจาเนี่ย ก็จะกลายเป็นคนที่ ไม่อยู่ในร่องในรอย สิ่งที่เปล่งออกไปพูดออกไปมันก็ไปเป็นสังขารวุ่นวายต่อแต่ก็ระงับได้ด้วย การที่ไม่ทำให้ร่างวาจาเราเนี่ยอยู่ในลักษณะของขี้ปด เพราะปดไปเมื่อไรเป็นการปรุงแต่งที่ไม่รู้จบ ระงับเสีย พูดไปสองไผ่เบี้ยนิ่งเสียได้ ตำลึงทองอ่ะ ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงสอนเราเนี่ย ให้ดูแลนั่นแหละที่กายนี่แหละที่วาจาที่ใจนี่แหละ ดูแลเราให้สมกับ ที่เรามีอดีตคอยเตือน ว่าเราระลึกถึงบรรพบุรุษเนี่ย เตือนได้ว่า ทำไมเราจึงรักท่านเคารพท่านเพราะท่านเป็นผู้เป็นแบบอย่างให้เรา นอกจาก กายเราสำรวมได้วาจาสำรวมได้ใจอีก จิตสังขารมโนสังขารมันปรุงแต่ง ปรุงให้เราต้องอยู่ในฐานะว่า อย่าหมดสตินะ หมดสติเมื่อไรเนี่ยก็จะกลายเป็นคนที่มีแต่ร่าง เมื่อมีแต่ร่างแต่ใจมันวุ่นล่ะ เราก็กลายเป็นคนวุ่น โดยที่ ไม่มี เครื่องมือระงับ เราระงับ จนได้เตสังวูปสโมสุโข ไม่มีใครจะมาระงับ ให้เกิดสิ่ง ที่สื่อความสุขให้แก่เรา เตสังวูปสโมสุโข การระงับ กายสังขารวจีสังขารมโนสังขารลงได้เนี่ย เราก็กลายเป็นผู้ที่ไม่ขาดสติ ไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่ขี้ปดไม่หมดสติ แม้โลกนี้จะวุ่นวายไปขนาดไหน
มันจะขึ้นบ้านไหมเหรอ
แต่เราผู้ที่มี
หึ
มันจะขึ้นบ้านไหมเหรอ
สติปัญญาไม่
ใครอะ
เอาวันนี้ขึ้นบ้านไหมเหรอ
ต้องไปติดตามโลกหรอก
เลี้ยงเลยมั้ง
อดีตก็เป็นอย่างนี้ปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้
ไอติมไอติม
อนาคตก็เป็นอย่างนี้ ไปดูในประวัติศาสตร์ว่ายุคดึกดำบรรพ์เป็นอย่างไร ยุคหินเป็นอย่างไร ยุคสำริดเป็นอย่างไร ยุค
หญิงก็ถ้าว่าเลือกได้ผมผมอยากอยู่นี่จนกระทั่งโครงการเรียนเสร็จนะ
โอ้แต่ละยุคก็มีแต่เรื่องของคำว่า
ถ้าว่าเลือกได้ อยากอยู่นี่จนกระทั่งเรียนเสร็จ
มนุษย์ขาดสิ่งที่เรียกว่าระงับสังขารได้เนี่ย
ได้อยู่แค่แค่เรียนเนี่ย
มันกลายเป็นโหดร้ายทารุณ
มีสักรูปมึงอยู่เฝ้าเน้น
นั้นคนที่โหดร้ายที่สุดคือเรานั่นแหละ
ฮะ
มีไหม
อะไรอะ
เราไม่ระงับดับสังขารเสียได้
ไม่มีอะไม่ ต้องออกไปแล้วมั้ง
เราก็ไม่มีคำว่าเตสังวูปสโมสุโข
อาจารย์มาแรก เมื่อวานไม่ได้เลย ผมเข้าอาจารย์ มีมาแรก
ที่เรามีการมาบังสกุลอุทิศให้ผู้วายชนเนี่ย
นู่นนู่น
คือเหมือนกับเป็นท่านมาอุ้มชูคุ้มครองเรา
เมื่อวานไม่ได้เพราะแกไม่ได้บิณฑบาตเมื่อวานนะ
ไม่รู้ดิ
เมื่อวานแกไม่ได้บิณฑบาตวันนี้ไปบิน
เรามีชีวิตมีลมหายใจไม่มีอะไรมากระตุ้นให้เกิดสติเกิดปัญญา
ฮะ ไม่มีพระอยู่เลยเรื่อยๆจะสมัคร
เราจะอยู่อย่างล่องลอย
น้ำมันดังอยู่ สี่สิบ
ไม่มีที่ตั้งของ
ตุ้มตุ้มแต่ เด็กมีปัญหามาเรียกว่องในตะพ้องไม่มีเลย
สติ นี้พอเราได้อาศัย บรรพบุรุษ
เรื่องจากตุ้มจีเด็กแกไม่เกี่ยวข้องเลย
ก็มาทำให้เราปัจจุบันเนี่ยได้สติ
เล่น ปีเดียงอยู่นู่นคนอยู่นี่คนนู่น
ได้ปัญญา
จัดไปคนอยู่คนละมุมไป
ใครที่ รู้จักได้สติได้ปัญญาก็ จะทำให้ตัวเอง รู้ว่าสิ่งที่มีค่าและสำคัญ พระได้นำของบรรพบุรุษมาเตือนเราแล้วว่า ระวังกายสังขารวจีสังขารมโนสังขาร นี่ระวังเอาอะไรล่ะสติ อย่าขาดสติ นี่ไม่ขาดสติมาจับตรงไหนที่กายระงับ วจี ก็ควบคุมได้ระงับลงแล้วจิตระงับลงได้ สติไปอยู่ที่ไหน ถ้าสติไปอยู่นอกตัว ก็ไปเหนี่ยวอารมณ์ มาให้เรากายไม่ปกติวาจาไม่ปกติใจไม่ปกติ เราก็เอาสติมาอยู่ตามพระพุทธเจ้า พูดหลักก็จะพบว่า เอาสติมาอยู่กับกายกับเวทนากับจิตกับธรรม นี่เรารู้สึกว่าโอ้มันหลายอย่างนะ พระองค์ก็ตรัสสอนเราว่า มาอยู่กับอานาปานสติเสีย ลมหายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ เวลายังเหลือเท่าไหร่รู้เรื่องนี้ให้ให้ชัดขึ้น แล้วจะรู้ว่าการสงบระงับมันมีผลกับเรา นอนหลับ กินได้ไปไหนก็มีแต่กัลยาณมิตร อย่าลืมลมหายใจ ทำอะไรก็ทำไปแต่อย่าลืมลมหายใจ หายใจเข้าถ้าเอามาเพื่อ เติมพลัง หายใจเข้าโล่งโปร่งเบาสบาย หายใจออกผ่อนคลาย ทำอยู่วันวันวันละครั้งสองครั้ง นึกได้เมื่อไรก็มาทำดู นึกได้เมื่อไรมาทำดู แล้วต่อไปเมื่อเกิดอะไรเนี่ยมันไม่ออกนอกตัว จะกลับมาที่ตัว แล้วก็จะพบคำว่าเตสังวูปัสสโมสุโข เราก็จะ พบความสุขโดยไม่ต้องไปหา อามิสสุข แต่มาพบนิรามิสสุขผ่านลมหายใจ ก็ขอให้การทำบุญอุทิศ การคิดถึงบรรพบุรุษที่เรา เพียรทำหน้าที่นี่แหละ เพื่อจะมาเตือนเราว่าอย่าลืมสตินะลูกเอ้ย หลานเอ้ย ก็ขอให้ทุกท่านรักษาสติให้